วาริวหาภูราปริปุเรรังเอวะเมวะอิโตทินัง เอตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา โย วิวาจันตุสัพพะโร โค วินาศตุ
อภิวาท พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อันชลี วันทา อภิวาท เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตา หาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ หนึ่งคนมาประเคน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรน ติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา โย วิวาจันตุสัมภโร โค วินาศตุมา เต ภวะตุอันตรายโย ภายุโกภวะ ภิวาทนาเส ริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลายุโทวรโท เอ โร วันโตปฏิภาณโตสุขัสสตาตาเม ตาเว สุขังโส อธิกาชติอายุทัสสวานโตติกายุยาสวะโห ติยาตยันโตปปัจจติ นาทยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสะ โต กโรคพยาเว ราโส กาสัตุยุปัตตวา เนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยเสติตานังลาภังโส ติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จั ธัมโมเต จยสวาสตวาสา จะเทวเสเทภวันตุเตภวตุสัมปมัง นุภาเวนัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตา สัมปสังฆา นุภาเวนัสทธาโส ติภวันตุเต